นี่เรื่องบังเอิญหรือคิดไปเองพี่น้องคะสำหรับกรณีที่มี FC ตัดรูปอ๊ะอายสกุณพรและก็คุณแม่พุ่มพวงนั่นเองพี่น้อง มาให้เราทุกๆคนที่เป็น FC ได้มาคอมเมนต์ได้มาเห็นกันในโพสต์นี้นั่นเองตอนนี้คือเป็นประเด็นแบบโอ้ยพี่น้องคอมเมนต์ไม่หยุด
แม่นค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นรูปที่ว่าเป็นรูปมุมยิ้มของน้องอ๊ะอายและทางคุณแม่พุ่มพวงนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นแบบอดีตนักร้องลูกทุ่งที่แบบดัง่มากๆ
ค่ะ ใช อืม
เป็นหยังบ่ว่าสิเป็นเว้าตรงๆบ่ว่าสิเป็นส่วนทรงของฟันเนาะหรือว่ารอยยิ้ม
ค่ะ
ตา
อืม
ทำไมถึงได้คล้ายกันขนาดนี้เขาสิบ่ใส่คำว่าเหมือนกันได้อะพี่น้อง
เออ ค่ะคล้ายกัน
ใส่คำว่าคล้ายๆกัน
อืมเพราะว่าตอนนี้คือคอมเมนต์ คนที่มาเห็นก็ยังคอมเมนต์อยู่
ใช
ตอนนี้เกือบแตก300คอมเมนต์เลยพี่น้องคะเพิ่งเอาลงเมื่อวานก่อน
่
ตอนเอาลงครั้งแรกได้เห็นอยู่พี่น้องคอมเมนต์คือแบบมันขึ้นมาเรื่อย
ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแล้วคนก็มาวิจารณ์บางคนก็แบบว่า
ใช่
100% เลยแหละไม่ว่าจะเป็นหรือว่าแม่พุ่มพวงจะมาเกิดเป็นน้องอ๊ะอายเพราะว่าเรื่องแบบเนี้ย
เออ
เฮาก็บ่รู้ว่าแบบ
แมน
แล้วแต่คนเชื่อ
ค่ะแล้วก็คลิปนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างมากพี่น้องคะ
อ่า ค่ะ
เราคือแบบเราไม่ได้บังคับให้ท่านมาเชื่อแต่เราแค่ออกมานำเสนอมาพูดเหมือนกันว่า
ค่ะ
ผู้คนได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างสำหรับที่มี FC ตัดภาพของน้องกับแม่พุ่มพวงมาใส่กันแล้วลองดูหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงสำหรับความคิดของท่านนั่นเองเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเรานะคะจะเปิดรูปให้ดูสำหรับเป็นรูปนี้เลยอ่ะพี่น้องลองพิจารณาดูเอาแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะเชื่อว่า
แม่น
FC ทุกคนคงจะเห็น
เห็นเยอะแล้วแต่บางคน่ก็ไม่เห็นหรือบางคนที่ผ่านมาไม่ใช่
ใช
FC
อืม
บางคนเป็น FC แม่พุ่มพวงอะไรแบบเนี้ยพอมาเห็นเนี่ยค่ะพี่น้องนี่เป็นรูปน้องอ๊ะอายเนาะแล้วฟังทางนี้ก็เป็นของแม่พุ่มพวง
อืม ใช่อ่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มอะไรต่างๆนานานะคะคนก็ เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นคิดว่าเอาง่ายๆซะ
แมนคิดว่าอ้าวทำไมคล้ายกันจังเลย
ใช
แฟนคลับบอ่กนั่นเองนี่ค่ะพี่น้องค่ะถึงเรื่องเล่าที่แบบมันก็เป็นเรื่องที่แบบความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นแหละพี่น้องค่ะ
แม่น
เราไม่สามารถที่จะบังคับให้มาเชื่อได้
เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยบางคนเนาะเรื่องกลับชาติมาเกิดมีปานมีหยังอยู่หม้องเก่าซั้นจั่งซี้กลับมาเกิดอันนี้ถ้าสมมุติเป็นจริงๆน้องอาจจะได้พรสวรรค์ด้านเสียงมา
ค่ะ อืม อืม
ในตรงนี้นะคะแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์เนาะว่าเพิ่นว่าจั่งใดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าเป็นโพสต์ที่บอกว่าขอขอบคุณเจ้าของภาพนี้ด้วยครับดูดีๆว่าเหมือนใคร55แฟนคลับบอกค่ะแล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์บ้างแฟนคลับแต่ละคนว่าอย่างไร
ค่ะ
คือแบบพี่น้องคะร้อยทั้งร้อยบอกว่าเหมือนมากพี่น้องงึดคือกันแบบโอ้โหมีเกือบ300คอมเมนต์
ค่ะ
คอมเมนต์ที่เป็น top คอมเมนต์ที่นิยมที่สุดคือแบบเหมือนกัน
เหมือนกันมาก
อืม
100% เลยค่ะ
อืมน้องคือพุ่มพวงน้อยบอกพ่อนกแต่แรกแล้วจ้าโอ้ FC บางท่านบอก
เพราะว่าก็มี FC หลายคนนั่นแหละว่าแต่น้องเข้ามาใหม่ๆแล้วแต่กับ
อืม
พัฒนาการเรื่อยๆของน้องก็เริ่มออกมาจากแล้วแต่คนน่ะเนาะค่ะ
แมน ว่าแม่นคนเดียวกันคักจ้าน้องอ๊ะอายเหมือนแม่พุ่มพวงเลยรอยยิ้มเพิ่นว่าหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะเออเหมือนแม่ผึ้งเลยค่ะคุณพุ่มพวงกลับมาเกิดเป็นอ๊ะอายแน่ๆเลยเขาเหมือนกันมากใช่ค่ะการร้องติดตลกนิดหน่อยน่ารักเลยเหมือนมากค่ะตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
เหมือนแม่พุ่มพวงจริงๆนะคะไม่ได้มโนค่ะทะเลนเหมือนกันเลยเพิ่นว่าอือหือเชียร์อีหลากับแม่พุ่มพวงมานานแล้วค่ะคุณน่ะ
เห็นไหมก็คือ
เยอะ
FC หลายๆคนที่มันติดตามมาแต่แรกๆเพิ่นก็เชียร์ให้แบบว่าเออเหมือนกันจริงๆด้วยความที่แม่พุ่มพวงคันย้อนได้เบิ่งคลิปแต่สมัยก่อนๆเพิ่นการแสดงบนหน้าเวทีถึงสิเป็นแบบ
อืม ค่ะ
สมัยก่อนน่ะพี่น้องแต่ก็ยังมีการเล่นหูเล่นตากับ
อืม
FC
อืม
เล่นไปนำร้องเพลงไปนำแล้วเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆค่ะ
แม่นรู้สึกว่าเออเนี่ย FC ม่วนกะม่วนไปนำ FC Enjoy พี่น้องคะเออเนี่ยมีนี่บอกว่าพุ่มพวงดวงจันทร์มาเกิดเป็นอ๊ะอายเด็กอะไรจะเสียงดีปานนั้นเพิ่นว่าโอ้ย
ค่ะ แม่น
เยอะแยะมากมายเหมือนมากค่ะรอยยิ้มเหมือนกันมากเหมือนกันมากเลยค่ะเหมือนแม่พุ่มพวงมากอ๊ะอายคือแบบยิ่งยิ้มยิ่งเหมือนเพิ่นว่าเออใช่อ๊ะอายเป็นเด็กมหัศจรรย์จริงๆอายุนิดเดียวแต่สามารถที่ร้องเต้นแบบ
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเต็ม speed เลยนะหรือว่าพุ่มพวงมาเกิดดูความฉลาดพูดไหวพริบคล้ายกันมากพี่น้อง
เพราะว่า FCI บางคนก็ทันตอนสมัยแม่พุ่มพวงยังมีชีวิตอยู่
อืม
คือ FCI ก็มีหลายอายุเนาะบางคนทันได้ดูการแสดงได้ดูตัวจริงก็ทำไมเหมือนกันจังบางคนแบบเจออาอายแว็บแรก
อืม ค่ะ
อุ้ยทำไมเหมือนกันจังเลยเหมือนแม่พุ่มพวงจังเลย
อืม FC ท่านนี้บอกว่ายิ้มเหมือนกันสรรหาเอามาให้ดูเนาะจะเป็นคือกันคักเพิ่นว่าโอ้ยคนเดียวกันไหมว่าสั่นเยอะแยะมากมายไม่แปลกเลยน้องร้องเพลงแม่ผึ้งได้ไพเราะมากๆอันนี้คือจริงถ้าใครอยากดูก็สามารถไปเบิ่งได้นำแอปแต่ละแอปพี่น้องคะลองพิมพ์ไปดูเลยน้องก็ร้องเพลงของแม่พุ่มพวงอยู่เนาะ
ค่ะ เฮาก็เคยเว้าอยู่ว่าเสียงน่ะคือเสียงแบบมีพลังมากๆพิมพ์ไปเลยอาอายร้องเพลงแม่พุ่มพวงจั่งซี้เห็นเบิดเลยค่ะพี่น้องก็สามารถไปวิเคราะห์กันเอาอีกละรอกหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็
อืม ใช่ อืม แมน
นี่แหละก็คือเหมือนเหมือนมากเหมือนมากๆ
อืม
คอมเมนต์เกือบ300เหมือนไปแล้วประมาณ200กว่าคอมเมนต์
แต่ใครมีความเห็นแบบแตกต่างกันหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยพี่น้องคะว่า
ค่ะ แม่นค่ะ
ท่านดูภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไรเออรู้สึกจังใดรู้สึกแบบว่าเออเหมือนกันไหม หรืออาจจะเป็นแค่ความบังเอิญหรือเปล่าหรือยัง่ไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นั่นเองค่ะ
แม น ค่ะ
โอ้ยเยอะแยะมากมาย พรุ่งนี้ทำงานอย่างตลอดไปด้วยค่ะคนเก่ง ก็คือแม่พุ่มพวงมาเกิดเป็นน้องอายิ้มเหมือนกันมาก ร้องเพลงแม่พุ่มพวงฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ นี่ค่ะ พุ่มพวงเขาสวยมากเลยนะคะ
เนี่ยค่ะพี่น้องคือเฮาก็บ่ได้ว่าอย่าไปว่าคนที่ว่าเหมือนงมงายนะคะอันนี้ก็ไม่เขาไม่ได้งมงายด้วยความที่ว่ามันบังเอิญความบังเอิญแล้วความเอ็นดูเด็กก็คือแบบเด็กอายุแค่นี้ทำไมสามารถแบบมีความสามารถได้เยอะขนาดนี้
เยอะ อืม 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 ใช
กับ FC เพิ่นฮักของเพิ่นเพิ่นก็สามารถอยากเอามาให้พี่น้องได้วิเคราะห์ร่วมกันไปเนาะ
่ อืม ใช่ เพราะว่าแม่ผึ้งก็แบบว่าเป็นเหมือนกับศิลปินระดับแบบโอ้โหพี่น้องคะไม่มีใครไม่รู้จัก
โอ้สุดยอดอะ
แล้วน้ำเสียงคือแบบน้ำเสียงแม่ผึ้งแม่พุ่มพวงอะคือแบบแบบโอ้ยบอกบ่ออกมัน
สุดยอด
สุดๆน้ำเสียง
เป็นราชินีลูกทุ่งเลยนะคะสำหรับแม่พุ่มพวงจั่งใดก็สามารถแบบไปเบิ่งกันได้แล้วก็วิเคราะห์กันใต้คอมเมนต์ของคลิปเราได้เหมือนกันนะคะว่ามีความคิดยังไง
เออ ใช่ ค่ะ
ไม่คอมเมนต์ที่แบบ
อืม
ไม่สุภาพ
ใช่ คอมเมนต์ที่แบบว่าเป็นแบบคอมเมนต์ดีๆก็ได้พี่น้องคะอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงเนาะถ้าคุณไม่เชื่อในเรื่องนี้
ค่ะ
หรือว่าแบบคิดต่าง แต่ว่าก็ขอให้คอมเมนต์ที่แบบว่าอ่านแล้วไม่บั่นทอนจิตใจ
อาใช่ค่ะ
นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนาะก็มีข่าวๆเรื่องราวเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากไปติดตามเด็กน้อยคนนี้ด้วยพี่น้องคะไม่ผิดหวังจริงๆ เด็กที่แบบความแบบทุกอย่างมันลงโตมันอยู่ที่เด็กน้อยผู้นี้แล้ว
ค่ะ
การร้องการรำการเต้นการเล่นการ entertain ก็คือครบจบที่อาอายสกุณพรพี่น้อง อย่าลืมไปติดตามอีลา นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่เอารูปให้เบิ่งเลย พี่น้อง เอ
อ๋อสวยน่ารักมากๆค่ะยังไงก็ฝาก่ไปติดตามได้นะคะ
อ ใช สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ